ซีเรียสนะไม่ใช่มาเล่นๆแล้วนะ
อืม
ให้เขารู้ความรับผิดชอบของเขา
ค่ะ
มันมีไม่ชื่อจ้า
เวลาทำอะไรต้องทำจนถึงสุดๆอ่ะไม่ใช่ครึ่งทางแล้วก็ไม่ทำแล้ว
อืม อืม
มันมีไม่ชื่อจ้า
เหมือนตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่กังวลเรื่องแบบการที่พูดไม่ค่อยชัดของของน้องบิลลีฟอะค่ะ
จริงๆแล้วคนที่เครียดกังวลเขาพูดไม่ชัดคือพ่อเขาไอไอไม่กังวลค่ะ
อืม ค่ะเพราะอะไรคะถึงคุณพ่อกังวลน่าดูเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาพูดไม่ชัดจริงๆอ่ะแล้วเขาเริ่มโตแล้ว
อืม ค่ะ
กับเพื่อนเขาชอบชอบไปแกล้งเขามาแซวลูกเขา
ล้อเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็เลยเขายิ่งยิ่งฟังยิ่งเครียดอะ
ยิ่งแบบ ยิ่งเครียดอืม
ใช่เพราะก็เห็นก็เห็นคนอื่นลูกเขาพูดชัดๆอ่ะ
ค่ะแล้วมีการแบบว่าเราทั้งสองคนได้มานั่งคุยกันได้ปรับไปส่งไปเรียนอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อมีค่ะเอ่อเรามีช่างคุณครูไทยมาบ้านสอนเขาพูด
ครูไทยอืม ค่ะ
แล้วก็เขียนกับอ่านด้วย
อืม
แล้วอ่าเวลาน้องพูดอะไรบ้างถ้าอยู่กับพ่อถ้าพูดเร็วไปหรือว่าไม่ชัดพ่อจะแก้ทันทีเลย
แก้ทันทีเลยเดี๋ยวลองให้ให้สาธิตให้ดูหน่อยไหมพูดอะไรได้บ้างครับตอนนี้
ใช่ รีบพูดอะไรเลยแนะนำตัว
แนะนำตัวยังไงเอ่ย
หนูชื่อ
คนสวยเร็วหนูชื่ออะไรคะ
เร็วๆ almost finished hurry up
อืม
<laughs> ยังไม่มียังไม่มี feel ตอนนี้เหมือนว่าน้องก็มีช่องทางแบบ on air YouTube ของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อ่า
เป็นไงบ้าง
พ่อเขาทำที่ Boriboon Family
ค่ะ
อยู่ที่ Facebook
ค่ะ
แล้วก็ก็มีลงที่ ไอ จี ของคุณตั๊กกับ
อ่า
YouTube Joker Official
ค่ะเหมือนแบบเป็นแบบอีกหนึ่งช่องทางที่แบบจะให้น้องผลักดันเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่า
เจ็ด
ตอนนี้ต้องทำตั๊กอะแต่ว่าคิดว่าไม่ใช่นะคะ believe no
อืม ค่ะ
believe
Yeah.
no
No, I will pull your hair out.
มาแล้วคุณแม่ดุแล้วคุณแม่ดุ
no need
No.
ค่ะ
ชอบทำไม่ใช่
อืม
อืม
Hmm.
อ๋อตั๊กทำอ่ะเพราะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของคุณตั๊กอะ
ค่ะ
แล้วเออก็เพราะเป็น Family ไงก็
ต้อง
believe อยู่ทำอะไรไม่เอานะ
ก็ ก็เลยจะต้องแบบ
ใช่ก็เลยให้ให้
เตรียมไว้
believe มันลองด้วย
อ่า
แล้วอีกหนึ่งคือให้ believe รู้ว่าเวลาทำงานคืออะไร
อืม
แล้วอะเวลาทำงานอะไรที่เราต้องเจอเราต้องอดทน
ค่ะ
กับความรับผิดชอบ
อืมแต่ดูน้องบิลีฟดูเป็นตัวของตัวเองเนาะกับกิจกรรม่ที่ได้ทำในช่อง channel ของเราอืม
ใช ใช่ สำหรับ believe เอ่อเราจะไม่สอนเขาต้องเล่นยังไงแค่บอกเขาว่าเดี๋ยวอยู่พูดอย่างนี้อย่างนี้นะนี่นี่นู่นนู่น
ค่ะ
เพราะตั๊กบอกว่า
ให้เป็น feel ของน้องเขาเลย
ใช่ต้องมีความเด็กๆไม่ใช่มันผู้ใหญ่ไปเลยอ่ะใช่
ไม่ใช่แบบเออ ค่ะอย่างนี้แบบมีผู้ใหญ่ใจดีมาติดต่อแบบให้เราละครละครน้องบ้างไหมคะติดต่อคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
อันนี้ อันนี้เอลซี่ไม่ทราบอ่ะเพราะอันนี้งานตั๊กเราเป็นคนที่รับผิดชอบ
ค่ะ
ของเอลซี่แค่เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกอย่างเดียวอืม
ถ้ามีเรื่องงานตั๊กจะบอกไอบางทีเขาจะถามก่อนอยู่อยู่ทำไมอย่างนี้อ่า
ค่ะ โอเคไหมอ่ะ ค่ะตอนนี้มีแบบมีแผนจะเอาอีกสักคนสองคนไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะเมื่อก่อนเวลาคิดว่าจะเอาลูกมีลูก
อืม อ่า
แค่หนึ่งคนพอแล้ว
โเร
เพราะอะไรเขาเหนื่อยหรือว่า
ไม่ใช่เหนื่อยอ่ะอย่า
โด เร
เลี้ยงดีๆไปเลย
มี
อืม
แล้ว
มี
เพราะเอลซี่เลี้ยงเองเอลซี่เป็นคนที่ไม่อยาก
โซ โด
อ๋อ
เร
มีพี่เลี้ยง
คือไม่ไม่ได้มีพี่เลี้ยงคือเลี้ยงเอง
มี
ถ้ามีสองคนคิดว่าดูแลไม่ไหวอ่ะ
ฟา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 
ค่ะตอนนี้ก็เลยเอาคนเดียวไปก่อน
เร มีมีฟาโซ
ไม่ใช่ไปก่อนอะอีกต่อไป
ลา
ตอนนี้ปิดปิดแล้วใช่ไหมคะไม่ได้
มีโดมีมี
ไม่ได้ทำมันหรือว่าอะไรแต่ว่าไม่อยากมีแล้วค่ะ
เลสเซ
ค่ะคือคนเดียวพอแล้วเต็ม
เว
ใช่
ที่แล้วแต่พี่ตาเขาโอเคไหมคะ
ใช่ใช่ตั้งแต่เมื่อก่อนอยากมีลูกก็รู้แล้วสองคนแค่เอาหนึ่งคน
แต่ซีตูน สอเซนอนเว
พอแค่นั้นเอง
เออผู้หญิงผู้ชายไม่เป็นไรหนึ่งคนก็พอละ
เซน โซน เว
ตอนนี้ happy นะคะครอบครัวแบบว่า
เซน
สามคนพ่อแม่ลูก
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
หาย
อืมโอเคค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะบลิกขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกันค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายยิ้มอะไร